ำนี้ เฉลี่ยอยู่ที่ความสูงไม่เกิน 2 เมตร แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า หนุ่มๆกลุ่มนี้สามารถกระโดดเหาะเหินได้เกือบ 3 เมตรเลยทีเดียว โอ้โห นี่ยิ่งกว่าพระกระโดดกำแพงอีกนะครับเนี่ย แต่ไม่ใช่เพียงแค่การกระโดดสูงอย่างเดียว พวกเขายังใส่ท่าทางต่างๆ ระหว่างลอยตัวอยู่กลางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการฉีกขากลางเวหา พับเข่าพูด และลีลาท่าทางต่างๆอีกมากมาย แม่ นี่ทำท่าอย่างกับนายแบบเลยนะพ่อคุณ แต่ที่เห็นพวกเขาทำแบบนี้ได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ต้องมีเทคนิคที่ล้ำเลิศพอตัว
ก็คือตั้งใจและขยันซ้อมซ้อมเกือบทุกวันยิ่งดีครับผมมันจะเขาเรียกว่าคุ้นเคยกับกีฬาชนิดนี้มากขึ้นแล้วก็การจับจังหวะสปริงอะไรมันก็ จะเป็นเร็วกว่าคนอื่นครับถ้าเล่นทุกวันเรื่องของตัวผู้เล่นครับผมว่าจะทำความเข้าใจกับกีฬาชนิดนี้ได้มากขนาดไหนก็คือช่วงกระโดดบางคนครับ บางคนใช้สปริงแข็งหรือว่าสปริงอ่อนก็แล้วแต่ก็คือตอนเล่นนะครับมันจะต้องจับจังหวะสปริงให้ได้การลงน้ำหนักของ เราเองใช่ครับผมต้องเป็นหนึ่งเดียวครับผมเหมือนกับเป็นขาเราอีกอันหนึ่งเลย มันจะทำให้เราโดดได้สูงขึ้นมากกว่าเดิมครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ทำให้หนุ่มกลุ่มนี้กระโดดได้สูง ก็คือเจ้าขาจิงโจ้ หรือที่เรียกว่า madhop นี่แหละครับ เจ้าขาจิงโจ้ประกอบด้วยตัวล็อกเข่าและล็อกข้อเท้า พื้นด้านล่างจะมียางทำหน้าที่เหมือนพื้นรองเท้า เป็นตัวยึดเกาะพื้น และส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือสปริงครับ สปริงนี้จะช่วยส่งแรงในการกระโดด ซึ่งจะกระโดดสูงแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน แต่ใช่ว่าจะมีอุปกรณ์แบบนี้แล้วจะกระโดดได้สูงทุกคนนะครับ เพราะการกระโดดในแต่ละครั้ง ต้องอาศัยแรงส่งจากกำลังขาเป็นสำคัญ ดังนั้นผู้เล่นกีฬานี้จะต้องมีท่อนขาที่แข็งแรง เพื่อจะกระโดดได้สูงแบบนี้ ซึ่งหนุ่มปาล์มเจ้าของแชมป์ประเภทกระโดดสูง จะโชว์ลีลาให้เห็นกันแบบจะๆโดยให้เพื่อนสองคนมายืนเรียงกัน เว้นระยะห่างพอสมควร เพื่อที่หนุ่มปาล์มจะกระโดดข้ามเพื่อนทีละคน โอ้ยนี่มันยากไปไหมครับเนี่ย
ถามว่ายากไหม ยากครับแต่มั่นใจเบอร์กระบี่มือหนึ่งอ่ะบอกง่าย
แม่น่าชื่นอกชื่นใจจริงๆเลยพ่อคุณ เมื่อทุกคนประจำที่ หนุ่มปาล์มก็เหาะเหินทันที ว้าว ข้ามไปได้อย่างงดงามหมดจด แต่ยังไม่สะใจ ขอชมอีกสักรอบได้ไหมล่ะครับ สังเกตระหว่างที่กระโดดข้ามหัวเพื่อนอยู่นั้น ปาล์มจะแยกขาออกเฉียดผ่านกกหูไปนิดเดียวเอง เล่นเอาเพื่อนเสียวเลยนะครับเนี่ย และนี่แหละครับคือลีลาของทีมแหมไซแอม จิงโจ้โต้ลมฝน คราวนี้ก็มาถึงคิวของทีมไทยจัมป์ ทีมนี้มีสไตล์ที่แตกต่างจากแมดไซแอมอย่างสิ้นเชิงครับ ลวดลายของทีมนี้จะมีทั้งตีลังกาม้วนหน้า ม้วนหลังกลางอากาศ แค่ม้วนเดียวก็เยี่ยมแล้วนะครับแต่นี่จัดให้ตั้งหลายม้วน แม่ น่าทึ่งจริงๆครับแต่ที่เห็นนี้เป็นแค่การยืดเส้นยืดสายเท่านั้น ยังมีทีเด็ดรออยู่อีกเพียบ และด้วยลีลาที่เยี่ยมยุทธเยี่ยมนี้ทำให้ทีมไทยจัมป์คว้าตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยในปี 2010 จากการแข่งขันประเภทลีลาผาดโผนเร้าใจบ้าระห่ำมาครองได้ ก็จะไม่ให้บ้าได้ยังไงล่ะครับหนุ่มเอซึ่งเป็นหัวหน้าทีมผู้นี้คือคนไทยคนแรกที่นำกีฬา Power Jump เข้ามาเล่นในเมืองไทยโอ้โอ้โอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆและสิ่งที่ทำให้ชายผู้นี้เหนือกว่าชายใดในกีฬา Power Jump ก็คือท่วงท่าบ้าระห่ำที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ แต่ขอย้ำนะครับว่า นี่เป็นความเก่งกาจส่วนตัวส่วนตัว ท่านใดที่วิทยายุทธยังไม่แก่กล้าพอได้โปรดอย่าทำตามอย่างเด็ดขาด เมื่อจิตใจพร้อมแล้วก็วิ่งหาจังหวะ แล้วกระโดดตีลังกาม้วนหน้า2 รอบครึ่ง โอ้ และลงพื้นได้อย่างไร้ที่ติแม่แบบนี้เอาไปเลยครับ11 เต็ม 10ยังครับยังไม่พอยังมีทีเด็ดมาให้ชมกันอีก คราวนี้จะใช้ผู้ร่วมโชว์ถึง8คนด้วยกัน ที่คุณผู้ชมคิดไว้นั้นอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะครับ เพราะกระบวนท่าต่อไปนี้จะเป็นการกระโดดข้ามคน คน คนและคนถึง8คนด้วยกัน ซึ่งมีระยะทางที่ต้องข้ามนั้นยาวเกือบ2 เมตร นายเอของเราจึงต้องถอยไปตั้งหลักไกลสักหน่อย และเมื่อทุกคนเข้าประจำที่ หนุ่มเอก็ใส่เกียร์แล้ววิ่งเต็มพิกัดเมื่อมาถึงจุดที่จะกระโดดเขาก็ดีดตัวลอยข้ามทั้ง8คนทันที และดูครับเขาเพิ่มลีลาตีลังกาม้วนหน้าเข้าไปให้อีก แม่จัดเต็มแบบไม่มีกั๊กเลยนะพ่อคุณ แต่ยังไม่สะใจ ขอชมภาพช้าๆอีกสักครั้งเถอะครับ เมื่อกระโดดข้ามหัวคนกันไปแล้ว คราวนี้มาลองข้ามสิ่งของกันบ้าง และสิ่งของนั้นก็คือรถยนต์คันนี้ โอ้ยพอคุณจะห้าวหาญอะไรขนาดนั้น รถคันนี้กว้างประมาณ1 เมตรครึ่ง ส่วนความยาวก็ประมาณ3 เมตรครับ เป็นคุณผู้ชมจะกล้ากระโดดไหมล่ะครับ เป็นผมโอ้โหสบายมาก ขอดูเฉยๆดีกว่า นั่นวิ่งมาแล้วครับ แล้วก็กระโดดทันที โอ้ว้าวเหินหาวแบบไร้ที่ติ เก่งกาจไร้เทียมทานสมคำร่ำลือจริงๆ และคงไม่ต้องพูดถึงการซ้อมนะครับว่าจะซ้อมกันหนักหนาสักแค่ไหน แต่มีเคล็ดลับอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่นักกีฬาทุกคนจะขาดไม่ได้ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปฟังพวกเขากันครับ
อยู่ที่เราขยันซ้อมมากกว่า แล้วอีกอย่างเรามีอะไรเราก็ปรึกษากันว่าตัวนี้จะทำท่านี้วันนี้ทำท่านี้ทำท่านี้ แล้วทุกคนก็ต้องเหมือนแบบอยู่ในเกณฑ์บังคับ เหมือนเราซ้อมจิมนาสติกเราต้องบังคับให้เป็นท่าไว้ แล้วเรามาซ้อมตัว power jump เราก็ต้องมาบังคับให้มันเป็นท่าไว้
ยากนะครับ ก็ ถือว่าเป็น เราต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับเจ้า madhop ตัวนี้ด้วยครับ ของเราเราต้องศึกษามันแล้วก็ซ้อมทุกวัน ทำให้มันเคยชินกับเราอะครับ
เป็นยังไงล่ะครับ สิ่งที่พวกเขาเหล่านี้ได้ทำกันนั้น นอกจากจะเป็นการออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสร้างความสนุกสนานแล้ว กีฬาขาเหล็กนี้ยังสร้างรายได้จากการโชว์ตัวให้กับพวกเขาได้อีกทางหนึ่ง และนี่แหละครับ ก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในการกระโดด กระบี่มือหนึ่งขอสรรเสริญในความเก่งกาจของพวกเขา กลุ่มขาจิงโจ้ กระโดดเหาะเหินตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลัง
โอ้โหสุดยอดจิงโจ้มหาการ
ก็สุดยอดแหละครับแต่ว่าก็แถวบ้านผมเรียกเบเบนะ
ครับ เฮ้ยเท่านี้ยังเบเบอีกเหรอ
เบเบ คืออย่างนี้แบบผมก็เคยฝึกมา
จริงป่ะครับ
ใครก็โดดได้
เอาโชว์เลยครับโชว์เลยครับอย่าพูดเฉยๆโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
เดี๋ยวนะโชว์ให้ดูเมื่อกี้อะไรครับขาจิงโจ้
madhop ขาจิงโจ้
ผมนี่ครับจิงโจ้แบบจีน ฮึบฮึบ
ดึง ดึง ดึงดึง
ขอได้ไหมครับ
กระบี่มือหนึ่ง